วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องคะนี่ต้มลูกชิ้นไว้แล้วกับเนื้อหมูนะคะ นี่มีกระดูกหมูด้วย มีกระดูกหมูด้วย นะคะ นี่เป็นเส้นหนึ่งมิลนะคะ นี่เป็นเส้นเล็ก เล็กค่ะพี่น้องเนี่ยแม่ต่ายจะแช่น้ำนะคะแช่น้ำสักพักนะคะหลังจากนั้นเราจะทำกินเราก็เอามาลวกนะคะ แช่แป๊บหนึ่งแล้วก็เทน้ำออกนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องสุภสุคนวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวกับลูกๆนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูแล้วก็มีเนื้อหมูด้วยนะคะกระดูกหมูพี่น้องคะมาด้วยค่ะแบบ ทานง่ายๆกินง่ายๆแซ่บๆตามสไตล์แม่ต่ายและลูกนะคะมาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะวันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะวาวิดีโอเอเลยนะ
สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว วันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็เดือดน้ำซัฟค่ะอันนี้เป็นน้ำผลไม้นะคะที่ผสมกับน้ำเปล่าเองนะคะ Vad var det för dricka? Det var hallon, hallon och um,
Busy.
ja, misi. มาค่ะพี่น้องคะเอา
Blanda.
เอา ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะพี่น้องกินง่ายๆได้ค่ะพากันเข้าไปในเมืองมาแล้วก็ ซื้อของอันนั้นอันนี้มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ได้กินข้าวอยู่ในเมืองค่ะกลับมาทานข้าวทำอาหารทานที่บ้านก็เลยมาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
Hoppsan mamma.
เยอะโอ้ย
<laughs>
อ่าแลบติกบ่สีแลบติก โอเคส่วนแม่ต่ายปรุงให้เด็กๆอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์จะปรุงใส่พริกจักหน่อย ไม่สอนอยู่นี่ พริกนี่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง พริกป่นไทยนี่ อยากกินอยากแซ่บมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ลวกผักกะหล่ำน้ำเด้อค่ะ อ่ะ จนเลยสิอืดก่อน ปรุงตามรสชาติกับเด็กๆด้วยนะคะ
Jättegott.
Very good
Ja.
เอาแบบรอบแม่ไม่บอกว่าอร่อยมาก
Fem förlåt fem.
Fem av fem ห้าเต็มห้าละสั่นอืม
Tio och tio.
อ๋อลีน่าบอกว่าสิบเต็มสิบ
Nej, nej, hundra, hundra.
อ่า hundra hundra โอเคร้อยเต็มร้อย
Nej, hundratusen.
โอเค let's eat vi äter nu อืม อืม เส้นเล็กอร่อยจังเลย Sån här, den är jätteliten, de där um, nudeln. Det är de är inte så stora.
Mm. Det var jättelite.
อืมเส้นเล็กเฮาเฮาอืม
Jättegott.
อืม
Oj, vilken stor.
อืม อืม
Mm.
แม่ตายทำหม้อบักใหญ่ไว้พี่น้องคะมีลูกชิ้นอีกอยู่กับมีเนื้ออีกอยู่
Mm. Oh.
อู้อร่อยอร่อย
Mm.
อืม สดน้ำฮ้อนๆค่ะ กับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆ อร่อยไหมลีน่า
อร่อยมาก
อร่อยมากนี่นะว่าอร่อยมาก
Det var i stan.
อืมเราเข้าไปในเมืองมานะคะอุ้ยกะหล่ำลวกกะหล่ำพี่น้องอืมอืม
Nu är det nu.
อืม มืดละอืมหกโมงแลงมืดแล้วพี่น้องก็จะมากินข้าวว่าโอ้จะกินพาเด็กน้อยกินแม็กบอกในเมืองแต่บอกว่า ลูกกลับไปกินอาหารนั้นไทยกับแม่บอกว่าสั่นโอเคว่าสั่นลูกบอกพ่อแม่ซื้อขนม ขนมไทยให้แล้วซื้อป๊อกกี้ซื้อนั่นเนี่ยอืมเว้ยเก็บท้องมาทานอาหารที่บ้านนะคะ อืม
Har du prövat såsen?
หืม
Mm.
อร่อยไหม
Har du så, har du prövat den här? Där.
ชอบผม
Mm.
อืมลีน่าถามแม่ชิมน้ำซุปยังอะครับอืม
Det är jättegod.
อืม
Ett, två, tre.
อืมอืมอร่อย น้ำซุปอร่อย
Mm. อร่อยมากอร่อยมาก
น้ำซุปกระดูกหมูนะคะ อร่อยมาก
Och smakar det här korven?
อืม Köttbullar ลูกลูกชิ้น
Mm.
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
Ja.
เอาเอา ลูกชิ้นลูก Köttbullar ไทย köttbullar
Mm. Jag tycker de var goda.
อืมนี่มันบอกว่าลูกชิ้นอร่อยมาทำ
Oj. Det var gott.
อืม อืม
Jag la med köttbullar. Men var min köttbulle?
อืม
Mamma, finns det någon mer köttbullar?
อืม เมีย köttbullar เหรอลูก
Mm.
อืม
Och så,
ลีน่า
och såna här, såna här som jag åt, den där stora. En ben vill jag också ha.
อืมลีน่าบอกว่าอยากเอาลูกชิ้นอีกกับกระดูกหมู โอเคเดี๋ยวมามาแฮมตาอืม
Mm.
อืมเบาเสียนจะเอาลูกชิ้นกับกระดูก หมู
Ah, nam, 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 nam.
พุ่นอ่ะผู้แหนกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยเอาแม่วินพวมามาคมมาฟบี้มามาสเตอร์แฮมตากระดูกหมูที่ลีน่าคลิปสดพี่น้องเอ้ยใครอยู่เฮ็ดหมอบักไงไว้ให้ลูก
Ah, dance, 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 and what can happen?
กระดูกหมูมาสั่นโอ้ยลูกอยากได้กระดูกหมูอีหล่าสิแฮนบ่ลูก
Bara ben och köttbullar.
อ๋อ อยากได้แค่กระดูกกับลูกชิ้นมาสั่นโอเคลูกอะ โอเค varsågod อ่ะแม่มินเอาอะไรอีกไหม
Thank you.
อืมแล้วนั่นแหละ Vill du ha någonting mer?
Ja.
อืม
Ben.
เบี้ยงเอาอยากได้กระดูกหมู
Och sallad.
Ska se. Jag har bara morot här. อ่ะเอากระดูกอ่ะเอากระดูกให้ลูกพี่น้องเอ้ยลูกอยากได้กระดูกหมู มือ แบบนี้
Oj, vilken stor ben.
Varsågod.
Den har vi redan.
เด็กน้อยฝรั่งอยากกินกระดูกแฮนกระดูกหมูแบบนี้
Titta vad jag har här.
อืม Klister เลยลูกหืม
Ooh, en till.
อ่ะกระดูกหมูป้าเด็กน้อยฝรั่งลูกครึ่งกินแฮนกระดูกหมูกับแม่ อืม
Mm.
นุ่ม
Mm. นุ่มนุ่มนุ่ม
อื ม อืม ยุ่ย
Joj.
อื
Joj.
ม อืมอร่อย อืมแบบหลาย
Och titta.
อืมอยากที่ก็อ้อมไหมลูก
Rektangel.
อืมพักกันแฮนกระดูกหมูแม่และลูกพี่น้อง
Titta.
อืม ที่ตับไปว่าดูนะคะ ท่านผู้ชมดูลีน่าบอกมืดแล้วพี่น้องมืดไว้ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ
Jag var på stan och jag tappade min jacka.
ลีน่าบอกว่าโอ้ยกระดูกเฮียพี่น้องโอ้ยขอโทษด้วยค่ะ
Den gick på min ben.
อืมอันนี้โอเคลูกได้มามาสุนทับไปได้มามาเถอะอืมนี่นะบอกว่าเราเข้าไปในเมืองแล้วหนูทำเอ่อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวหนูหายไปสั่งลูกอะจมเพิ่นเสียเสียใจเป็นแจ็คเก็ตที่แม่เก็บเงินซื้อให้ลืมไว้บนรถไฟพี่น้องเอ้ยแล้วรถไฟก็ไปก่อนสิไปนำเอาจังใดดอกเนาะลงจากรถพอขึ้นมาจากอันเพร่งน่ะจากขึ้นมาบันไดเลื่อนน่ะพี่น้องยังคิดพอเอาอีหล่าคือจังเป็นขี้มูกอีหล่าเป็นขี้มูกบ่ว่าซั่นเอาอีหล่าใส่เสื้อกันหนาวเอ้าเสื้อกันหนาวอีหล่าไปใส่เสื้อกันหนาวหนูบ่แม่นอยู่นำแม่บ่ว่าซั่นบ่ได้อยู่นำแม่แล้วหนูว่าจังซี่ส่วนอ้ายผู้อ้ายใส่เสื้อกันหนาวผู้พี่ผู้
Safety.
ผู้ผู้น้องผู้น้องลีน่าว่าแม่สงสัยหนูเฮ็ดเสื้อกันหนาวหนูหายว่าซั่นโอ้ยพี่น้องฮ้องไห้
Mm. Den har man ju på.
ฮ้องไห้นำเสื้อกันหนาวอันนี้เสื้อกันหนาวแม่หนูซื้อให้ว่าซั่น
Min jacka är, är svart och lite silver här som på sitt.
อืม
I mitten.
มันไปว่าบ่เป็นหยังหรอกลูกอีหลาปลอดภัยแล้ว ถึงบ้านเฮาก็โอเคแล้วล่ะเออเดี๋ยวแม่จะเก็บเงินซื้อให้ใหม่หนูว่าจั่งซี้ อืม อ๋อ vi glömde skåla.
Annan.
Skål, skål นะลูก อืม
Bo.
Skål ค่ะ พี่น้องสุขสุขคน skål นะคะท่านผู้ชม Skål ค่ะ โชคดีค่ะ
ท่านผู้ชมโชคดีครับ
Skål.
ส่วนชัยนาไปบ้าน บ้านน้องสาวนะคะ ไปบ้านที่น่ะ ไปบ้านน้องสาวแม่ไตออกไป ออกไป ให้น้องสาวเลี้ยงนะคะ แล้วแม่ไตก็ไปในเมือง
Oj, titta vilken stor tomterumpa jag har.
อื ม
Wow.
เขาจะพูดใช้ชัยนากลับบ้านอีกหนึ่งบ้านนะคะ อืม เดี๋ยวชัยนาก็มาอีกค่ะ เหมือนเดิม <laughs> เพิ่นไปพักผ่อนเพิ่นมือสองมือแล้วเพิ่นก็กลับมาเหมือนเดิมอ่ะ ส่วนมือกลับมาแม่แม่ไต้จะไปรับ หรือว่าน้องอาจจะมาส่งอันนั้นก็ค่อยว่ากันค่ะแต่ คือแม่ไต้ต้อง มีเวลาให้ลูกนำเนาะค่ะ พอดีน้องหยุดน้องก็เลยอ่ารับชัยนาไปนะคะ ส่วนชัยนา วิ่งตามแม่ไต้ ก็แม่ไต้จะนั่นล่าล่าลี่เอ่อชัยนา ส่วนชัยนา วิ่งตามแม่ไต้อันกับเด็กๆค่ะพี่น้อง อืมแม่ไต้ก็แบบโอ้ยเดี๋ยวค่อยเจอกันไหมแป๊บเดียวเองมือสองมือวางเสียเพิ่นติดเฮาเหรอเนี่ย
Mamma,
หืม
jag behöver lite papper.
ไม่รู้จะพับแปะ
Den är där.
บ่อย
Där. Tror jag.
อยู่ตรงไหนอะลูก บ่อย
Jag går och kollar då.
Om det ligger där borta. Men det kan vi hämta sen då, ไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ
Okej.
นี่น่าอยากเอากระดาษเช็ดมันอยู่ ผุ่นพี่น้อง
Men jag vill äta äta nu vill jag.
โอเค ไม่เป็นไรหรอกโอเค äta เลย เปื้อนแล้วจังไปอาบน้ำเอา อืม เส้นอร่อยเส้นเล็กทำไมอร่อยจัง
Nej. Hallå, ka.
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อืม
Mamma, vi är precis samtidigt. Vi gjorde, mamma, du gjorde så här och jag gjorde också så.
อืมลีน่าสงสัยเป็น หวัด
Vi gjorde samtidigt.
อื ม
Så här.
นีน่าบอกว่า เราสึกเราสูบน้ำมูกพร้อมกันเลยนะแม่ว่าทานโอ้ยลูกกันเลย คลิปชีวิตจริงพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เด็กหน่อยเขาสิเว้าหยังแม่ต่ายกับแปะฟังอืม อืม ในเมืองคนหลายหลายไว้มีกี่คนอีสตอนเหรอลูก
Mm.
คนหลาย
Till hundratusen.
อืม
En miljoner.
แทบ แทบจะชนกันตำกันนะพี่น้องแม่ต่ายต้องจับลูก จะทายบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง ลูกตรงมากก่อน อืม เขาไปน้ำเด็กหน่อยเนาะเขาต้องมีความรับผิดชอบ อืม
Och så vill jag vara på Ikea
อื ม
och äta bullar där och lite glass.
อืม
Jag menar glass, inte glass.
อืม Glass ไอศครีม อืม
Ja, mamma, jag sa glass.
อืม แล้วเราก็ไปอีเกียด้วยนะคะ เด็กๆบอก อืม ความสุขเล็กๆ ไม่ได้แบบหรูหรา แค่นี้ก็แบบหรูหราของเราแล้ว เป็นความสุขเล็กๆ ค่ะพี่น้อง คือมีละมีเวลาให้ลูก ตามเช่นเคย
Jag saknar China.
อืม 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 ดินาว่ากินฮอดใช่หนาได้บัดนี้ โอ้ยอีหลากสิใบแม่ซักพงซักผาเมียนเฮียนเมียนซ่านบ่ลูก
Jag vill ha China. Hej China, hej.
เดี๋ยวใช่หนากับมาเดี๋ยวแม่ไปรับใช่หนาเหมือนเดิมอืม China kommer snart, snart tillbaka.
Mm.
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 På måndag.
Ja, på måndag eller på söndag eftermiddag. ถ้าไม่วันจันทร์ก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์ตอนเย็นตอนค่ำค่อยว่ากันค่ะพี่น้อง
Eller
อืม
på tisdag.
แต่แม่ต่ายก็เลี้ยงเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงยี่สิบสี่ ทั้งลูกและชัยนานะคะ อืม แสบหลาย ทั้งแสบทั้งเผ็ด อันไหนน้อยเกี่ยวแม่ไอ้ได้มามาสุโลกอืม
Ja.
ป้าเผ็ด
Nej, du tog min.
Du sa ja.
Jag skojar. Ja, jag skojar. Det var min. Det där var min.
โอเค Ni kan fortsätta äta. Vi ska se hej då tillท่านผู้ชมbara. โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยให้เด็กๆเขาทานต่อนะคะโอ้ยนี่ก็เผ็ดแล้ว
Ja.
อืม
Det står.
ใส่เวลาจักหน่อยป้าดเผ็ดค่ะกันพริกป่นเมืองไทยพี่น้องค่ะ โอเค Vi säger hej då ท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะพี่น้องจังใดจังเจอกันไหมเนาะบ๊ายบาย
Bye bye.
ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย
Bye. Bye bye.
ขอบคุณมากๆค่ะ